laykhrampodcast เสียงที่เติมเต็มความสุขและประสบการณ์ เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉันอนงค์ แก้วนวลผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เทศบาลตำบลระโนดนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของระโนดในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ พิพิธภัณฑ์ระโนดนะคะใช่หลักวิชาการสมัยใหม่ก็คือการจัดพิพิธภัณฑ์ในรูปของการเรียนรู้เรื่องท้องถิ่นศึกษาโดยนำข้อมูลผ่านภาพและก็ภาษาในรูปของการจัดนิทรรศการผสมผสานกับการจัดการแสดงสิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่ได้รับมาบริจาคมาจากประชาชน ทำให้พิพิธภัณฑ์ มีรูปแบบที่น่าสนใจมีชีวิตชีวาการคณะกรรมการจัดพิพิธภัณฑ์ระโนดนะคะได้ทำพิธี มอบพิพิธภัณฑ์ระโนดให้กับเทศบาลตำบลระโนดรับไปดูแลและก็บริหาร เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2558 นะคะ โดยมีการจัดการแสดงไว้เป็นผลงานแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือ การจัดแสดงภายนอกอาคารและการจัดแสดงภายในอาคารสำหรับการจัดแสดงภายนอกอาคารก็จะมีสองรายการก็คือ 1รูปปั้นพระพิฆเนศและสีบูรพาจารย์2ก็เรือชายวารีนะคะ ในส่วนของการจัดแสดงภายในอาคารก็จะเป็นการจัดการแสดงในรูปของระโนดศึกษาบูชาบูรพาจารย์ เล่าเรื่องต่างๆ และสิ่งของเครื่องใช้ของชาวระโนดภายในอาคารศูนย์ศิลปวัฒนธรรม หรืออาคารแฝด ซึ่งจะแบ่งสถานที่เป็น4โซนนะคะโซนที่1จะเป็นชั้นล่างห้องประชาสัมพันธ์และก็สำนักงาน โซนที่2ก็ชั้นล่างเช่นกันประกอบด้วยห้องวิดิทัศน์ชมวิดิทัศน์ภาพรวมของอำเภอระโนดก่อนเข้าชมห้องจัดแสดงต่างๆ และห้องนิทรรศการซึ่งจะแสดงสิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพ ส่วนโซนที่3และโซนที่4จะอยู่ชั้นบนนะคะ จัดเป็นนิทรรศการเล่าเรื่องของอำเภอระโนดด้านต่างๆรวม16ห้องย่อยโซนละ8ห้องย่อย โซนที่3นะคะจะมี8ห้องย่อยก็ประกอบไปด้วยเข้าสู่ระโนดระโนดปัจจุบันเมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก ระโนดในอดีตมรดกลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา วิถีน้ำวิถีบกวิถีเล่นวิถีทำกิน ของชายแต่ก่อนเก่าส่วนโซนที่4จะมี8ห้องย่อย ก็จะมีชุมชนคนระโนดตลาดร้านค้าศิลปวัฒนธรรม เห็นโดยภาพ สีบูรพาจารย์ การศึกษาและบุคคลสำคัญ แรกมีในระโนด รวมแรงรวมใจรวมพัฒนา ก่อนจะเป็นพิพิธภัณฑ์ระโนดนะคะ พิพิธภัณฑ์ระโนด จึงเป็นสมบัติของชาวระโนดทุกคนที่ต้องช่วยกันดูแลรักษาเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลา ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ คุณอเนกนาวิกมูลนะคะบรรณาธิการหนังสือพิพิธภัณฑ์ระโนด รองศาสตราจารย์คณิษฐาวิเศษสาธรและคณะ ที่ได้เรียบเรียงไว้ให้เป็นมรดกของลูกหลานชาวระโนดนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ เทศบาลตำบลระโนดจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช laykhrampodcast ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม